สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ หลักๆ เราจะอยู่ที่เมืองซูริกนะคะ เราจะไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติซูริกที่ใหญ่และดีที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตลาดคริสต์มาสที่อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เดินเล่นในบริเวณตัวเมืองซูริกค่ะ
Today, I wanted to eat a croissant. So I went to a place that sells croissant and I bought a croissant.
โอ้นี่เป็นแผ่นหินเหรอ เหมือนเป็น มันเป็นแผ่นหินเหรอแผ่นหินแกรนิต
ภูเขา ภูเขาที่สวิตอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นแผ่นหินแกรนิต อ่ะ city โอ
อ๋อ
้
ไฮโซหรูหราหมาเห่ามึงจะบอกชื่อภูเขา
อันนี้เป็นเมือง
เป็นเมืองเหรอ
ไอ้เลือกเมือง
เออดี
อ่ะอันนี้เราก็ดูเป็น
มันเลือกได้ว่าจะดูเป็นเมือง
เลือกได้
ดูเป็น city ดูเป็น mountain แล้วก็มีภาพบรรยากาศจริงๆให้ดูด้วย
เออ
เออพิพิธภัณฑ์ไทยน่าจะทำแบบนี้บ้างนะ อันนี้คือคนไม่ใช่คนนะคือหุ่นขี้ผึ้ง แต่ว่าเหมือนคนจริงๆมากเลยอะ น่ากลัว Oh my god ตอนนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ Museum ซูริก พิพิธภัณฑ์
เป็นนานาชาติ
แห่งชาติพิพิธภัณฑ์
เออพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ
แห่งชาติ
มันชื่อว่า Swiss National Museum
Swiss National Museum
Und die anderen hat es alle schon gegeben.
แต่ละปีแต่ละช่วง มีเจ็ดเริ่มกินเยอะขึ้น แต่ไปนี่เราไม่เหมือนกัน
อืม จอมันเลื่อนตามราง
น้องมี information
อ่ากดไปแล้วมันวืบวาบด้วย
เออ
ไฮโซหรูหราหมาเห่า
ดูแกงข้างล่าง เรียกว่าทำอะไร เข็ม
ไป
ขี่ม้าเมื่อก่อน เป็นซอฟต์โค้ดด้วย โอ้ยเปกัสซัส อันนี้เป็นล่าอาณานิคมคอมแบท นี่เป็นอะไร อ๋อเป็น ชิ้นส่วนอ่ะ มีม้าแข่ง
ก็คือต้องเลื่อนให้โดน ให้ตรงยุคมันไฟมันก็จะกระพริบ แต่ถ้าแบบ เลื่อนไม่ตรง ไฟก็จะดับ
เย็น
ต้องให้ตรงแก๊ก อุ้ย
ไม่ตรง เฮ้ย ไฟสวย ล้างจาน
อืม
ล้างจาน
อันนี้คือเตาผิง เอาไว้นั่งมีสองฝั่ง แก้หนาว
คือของเยอะมากไม่รู้จะถ่ายอะไรเลย
อืม ของกระจุกกระจิก อีนั่นนน เต็มไปหมด
มันไม่ได้ตามเรา
เข้าใจว่ามันต้องเอามาโชว์ในพิพิธภัณฑ์
ต้องอะไรเหรอ
อืม
น่าจะเป็นให้ดีไซเนอร์ออกแบบ
เป็นแหวนอาจจะไปรวบรวมมาหรือเปล่า ทั่วทั้งโลก
นี่ดีกว่า
อันนี้คือแหวน อะไร
ปะทอง ใส่ อันเนี้ยอยู่ท่าไหนก่อน ใส่ไปอยู่ท่าไหน แอฟริกาเนี่ยใส่แล้วอยู่ท่าไหน
เพียบเลยเป็นแบบ อืม
เนี่ยมันเลือก background ได้แล้วจะ รถแบบไหน background แบบไหน เลือกได้พอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็มันเป็นอย่างนี้
อื
ปั๊บ
ม
มันจะไปอยู่ตรงนี้
สวยมากเลย
Where are you by the tree? Where are you by the tree?
Einmal kalt, jawohl. Vielen Dank. Was hat sie?
กันอย่างเงี้ยหรอ I was like, what?
Mit möglichst wenig Risiko.
รู้แล้ว อาหารคนรวย